อ่านะครับทุกคนทุกคนเห็นแสงอะไรกันไหมครับ ทุกคนเห็นแสงอะไรตรงนั้นไหม ตรงนั้นมีคนอยู่นะครับตรงนั้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันมีคนอยู่จริงๆไงบอกแล้ว ทุกคน <laughs> มันมีคนอยู่ ใครที่เก็บ ระเบิดเพลิงนะครับก็ เก็บไม่ดีก็จะเป็นแบบนั้นนะครับมันโผล่แล้วก็เห็นให้เห็นได้นะครับ โอเคครับทุกคน เราจ้องมาอยู่นานมากแล้วนะครับ โอเคครับ